สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่ที่ช่องอืดปืด Channel นะครับผมสำหรับช่องนี้นะครับจะอันนี้คือวิดีโอเริ่มทำนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นการจัดห้องนะครับ การอัดเสียงและบันทึกเสียงนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผมมีอุปกรณ์อะไรใช้ไปก่อนยืมทั้งนั้นเลยครับอุปกรณ์
อะไรอยู่บ้างคะ
ยืม มอนิเตอร์นี่ก็ยืมครับ แล้วก็ นี่ครับ
เรียกว่าอะไร
Focusrite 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 อะไรนี่แหละครับ ยืมทั้งนั้นครับพอดีพี่เขาซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ครับผม ก็เลยแกให้เอามาใช้ก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นผมจะใช้อัดกีตาร์ด้วยนะครับ cover กีตาร์นะครับบ้านี่อูคูเลเล่
อันนี้สั่งทำลายได้นะครับ
ขายของหน่อยครับ
อ่ะจากไหนครับร้านไหนครับ
อันนี้นะครับร้านเนยนะครับผม เนยเพนติ้งนะครับผม
<laughs>
อันนี้
น่ารักมาก
ผมก็ไม่เคยเล่นสักทีนะครับว่าจะฝึกเล่นอยู่ นะครับอันนี้เราเป็นคือเหมือนสตูดิโอย่อมๆนะครับผมจะมองจออยู่เรื่อยเลย ต้องโฟกัสที่เลนส์ใช่ไหม
เออ
พอมองจอแล้วตามันเหลือก นะครับก็ ค่อยๆทำไปครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม บ๊ายบาย
<laughs>